เอ๊ะมันสวดว่ายังไง
中求存，败中求胜。
One of these days.
วันนี้นะครับ Roxie ก็ได้มีการปรับสมดุลนะครับ สำหรับ Roxie สายถึกของเรานะครับ ก็ nerf ในเรื่องของ ultimate นะครับ เดี๋ยว อันนี้มันปรับมาแล้วนะ โอเคฮะลิงสู้ไม่ได้เหรอครับต้นเกม สรุปก็คือ ulti ของ Roxie นี้มันสามารถล้างได้แล้วนะครับ เป็นปกติเลยนะ ตัวไหนก็ล้างได้ที่มัน มีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับการล้าง CC นะ
Can we just call it up,
โอเคอะไร
down, right, and left?
ปัจจุบันก็เป็นตัวอีกตัวที่แบบโอ้โหโกงอยู่นะ ผมคิดว่ามันทั้งถึกแล้วก็ป่วนเกม สำหรับ Roxie นะ อ่ะ อันนี้กดล้าง รอเรียวเอากรีไฟมา ตายนะครับ ตายนะ ต้องตายสักตัว สวย เลือดเราก็ตายไปนะครับ กลับบ้านกันนะครับ ถ้าเลือดเต็มนี้เราสามารถลงไป offlane ได้เลย เพราะว่าตีเราได้มานานนะครับ ก็ใช้ skill ของ Roxie เป็นประโยชน์นะ
South, east, and west?
ตอนนี้ก็จะมีพวกนาคอสแล้วก็ ลอเรียวนะที่จะล้างผมได้แหละมั้งนะ ส่วนลิงนี่ไม่ล้างไม่ได้เลยไหม นอกจากเราจะ จับไม่โดน
Through here.
มานี่ เกรียนดีนะ Roxie นี่เป็นตัวแบบเกรียนดีครับ เล่นสนุก
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรมากเนี่ย โห
Колбасер по пояс голый.
ในป้อมเลยเหรอ ตาย เราก็ต้องมาอยู่เลนล่างเพราะไม่มีใครกล้ามาอยู่เลนล่างเหมือนกัน ไป เราต้อง อะไรของลิงเนี่ย ลิงเอาเกิน ผมจับเข้าป้อมเลยดีไหม มานี่ หนี หนี หนีอะไร หนีอะไร โอ้ แต่เราฆ่าลิงก่อน เจอลิงก็จะอุ๊ยผม รอเลี้ยวรอเลี้ยว มากับความโกรธ ล่อมาล่อมา เอาวะ เฮ้ย เอาวะ ตัวนี้อย่างเอา ล่อมา เฮ้ย ลิง ยิงได้ อันนี้ไม่ได้ toxic นะ แต่ว่าเป็นการแบบล่อนะ เขาก็ตามมาด้วยนะ ได้ไหม สวย โอ้โห skill แม่นขึ้นนะเนี่ย เซิร์ฟล่าสุดที่เราจะเข้า ให้ทีรีลอยป้อมไปครับ คงจะได้ roam เต็มตัวแล้ว จับมัน โอ้โห ไม่โดนครับ ยืน warp ตาม step นี่รอให้เขาจ่าย damage มา หรือเปล่า เดินวนให้เพื่อนนะครับ เดินเปิด map ทีลินี่ไม่รู้ว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยมันจะโหดหรือเปล่านะครับ แต่ดูทรงแล้วมันถูกแก้ไขไง มันไม่เหมือนแต่ก่อน เฮ้ย มาแบบนี้ก็ตายเสียไปคุณไวเลต คุณดุ่มๆมาแบบนี้ เห็นใครแล้วก็จับได้นะครับ นี่เสียหาย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นาคอสรอด โอ้โห ลิงเราตายครับ เฮ้ย โอ้โห ทีลิ นี่ก็จะเป็น skill พิเศษ ตียาวๆ ตีแบบยาวทะลุไกล ฟ้าจะได้วิ่งยาวๆนะครับ วิ่งไปกับเพื่อน พื้นที่จะกลายเป็นไฟ ไม่มาจับครับมานี่ ไว้ เอา เดี๋ยว คีปูเอาให้ได้นะ คีตัวนี้ก็ เมดเอาสบายนะครับไม่มีกันเวทนะ จับไม่โดนอีก หนีเลย เป็นสายตีนี่ผมน่าจะไล่ยากเลยครับ นั่นไง สวย ลำแล้วลำแล้วลำแล้ว ลำต่อ โอ้โหไม่ทัน เอสเลย ไม่แม่นจัง จบเกลื่อน นาคอส เอา ล้าง มันตีล้างผมใช่เลย โอ้ไล่มายัน <laughs> หน้าป้อมเลยนะครับ ชิวๆเลยครับเราเดินหาลิง มานี่ <laughs> ไม่ได้เลยทักษะการหลบลิงเนี่ย น่าจะเนียนกว่านี้ ใครอยู่ใกล้จับหมดเลย เอาไหมตัวนี้ในป้อม โอ้โหเราแทงป้อมให้นานเกิน ครึ่งหลอด
ไม่โดนนะ ต้องคิดว่า ให้ไปนี่